สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภวัฒน์อินทรสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อน้องไตเติ้ลอายุ 7 ขวบกำลังศึกษาประถมศึกษาปีที่ 2 ครับ เรียนโรงเรียนเซนต์ดอมินิกครับ วันนี้ผมจะมาสอนการป้องกันโควิด-19 ครับ ก่อนเราออกจากบ้านเราต้อง ล้างเจลถูถูถู แล้วพอเราถูเสร็จเราใส่แมส เอางี้นะครับ แล้วพอเรากลับมาจากบ้านถอดแมสวิธีการเก็บแมส เราพับอย่างนี้ แล้วก็ ปัก เพื่อให้คนอื่นมาใช้ของเราต่อไม่ได้นะครับ แล้วก็ม้วนม้วน ม้วนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงเชือกให้มันยาวๆ แล้วก็ม้วน แล้วก็ ม้วนอย่างนี้นะครับ แล้วพอเชือกมันสั้นก็ดึงออกมา แล้ว เราก็ ม้วน แล้วก็ พออย่างนี้ใช่ไหมเราก็ดึงมา แล้วเราก็วางกับโต๊ะ แล้วเราก็เอาอันแรก ไป ม้วนใส่เข้าไป แล้วก็อันที่สองก็ ใส่เข้าไปแล้วก็ ทิ้ง ใส่เข้าไปในถุงนี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ